สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเย็นๆแบบนี้กันหน่อยนะครับโอ้โห ยังต้องไปลุ้นกันหน่อยนะครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าบอกว่าไม่ชัวร์เลยว่าเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์เนี่ยจะฟิตร่างกายทันเจอกับลิเวอร์พูลหรือเปล่านะครับโอ้โหสุดสัปดาห์นี้ต้องมาลุ้นกันว่าฮาแลนด์จะฟิตทันหรือเปล่านะครับทางด้านกุนซือหัวเรือใหญ่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเองก็ยอมรับนะฮะว่าต้องมาลุ้นกัน ว่าเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์กองหน้าตัวเก่งของพวกเขาเนี่ยจะลงเล่นบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกอังกฤษกับลิเวอร์พูลสุดสัปดาห์นี้ได้หรือเปล่านะครับแล้วเกมล่าสุดครับที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็ไม่ได้ส่งให้ฮาแลนด์ลงสนามในเกมที่เสมอกับ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนไปในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเมื่อกลางสัปดาห์ก็คือวันก่อนซึ่งเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับก็บอกว่าฮาแลนด์เนี่ยมีอาการล้านิดหน่อยนะครับตั้งแต่เกมลีกกับเซาท์แฮมป์ตันนะและยังต้องรอเช็คอาการว่าจะฟิตทันเจอกับลิเวอร์พูลหรือเปล่านะครับเขาก็บอกว่าเออหลังจบเกมกับเซาท์แฮมป์ตันวันนั้นนะเขารู้สึกเหนื่อยและไม่สามารถฟื้นตัวได้ภายในสองหรือสามวัน แล้วเมื่อวานเนี่ยเขารู้สึกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่มันดีขึ้นมานิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้สมบูรณ์นั่นคือเหตุผลที่ผมไม่เสี่ยงส่งเขาลงเล่นในเกมที่เจอกับโคเปนเฮเกนนะแถมนักเตะหลายคนไม่ได้ลงเล่นเพราะพวกเขาละและมีอาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆ เออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์เนี่ยรู้สึกไม่ค่อยดีหลังเกมกับเซาท์แฮมป์ตันฟิลโฟเดนก็มีปัญหาบางอย่างแบรนาโดก็บอกผมว่าผมเหนื่อย แล้วนักข่าวครับก็ถามเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะว่าเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์เนี่ยจะฟิตลงสนามเจอกับลิเวอร์พูลทันหรือเปล่าในสุดสัปดาห์นี้เป๊ปก็บอกว่า เออเราต้องรอดูวันพรุ่งนี้นะผมหวังว่าเขาจะพร้อมนะครับอันนี้ก็ต้องไปลุ้นกันเอาล่ะ อันนี้ก็คือบทสัมภาษณ์ของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับที่บอกว่ายังไม่ได้ชัวร์นะว่าอาการของเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์จะฟิตทันเจอกับลิเวอร์พูลหรือเปล่านะครับเขาอาจจะล้านิดหน่อยอะไรประมาณนั้นทุกคนมีความคิดเห็นยังไงครับถ้าเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ไม่ได้ลงสนามเจอกับลิเวอร์พูลในวันอาทิตย์นี้นะครับอืออยากเห็นเหมือนกันนะอยากเห็นเขาลงมากกว่านะครับในสายตาของผมนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม